EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ต่อให้ใครไม่รักเจลโล่ไลฟ์บอยคิดดีไม่ได้เลย
อืม
ปัญหาเป็นของใครล่ะคิดดีไม่ได้ ปัญหาเป็นปัญหาคนคิดไม่ได้
ปัญหาคนคิดใช่
ถึงเขาจะทำยังไงมันก็เป็นปัญหาเขาแต่ปัญหาอยู่ที่เราว่าเราคิดอะไรดีไม่ได้
อือฮึ อืม
พูดยากเหมือนกันนะ
พูดยากจริง
วันนี้นะคะคุณผู้ฟังก็เราก็อยู่เป็นเพื่อนกันไปด้วยเสียงแล้วก็เพลงที่เราเลือกกันไว้นะคะว่ามันเป็นประมาณนี้แหละส่งท้ายปีกันนะเชื่อว่าหลายคนตอนนี้บางคนอาจจะวางแผนกำลังจะออกจากบ้าน เพื่อที่จะไปเที่ยว
ๆครับ
ไปตามจุดต่างๆเพราะว่ารีบไปก่อนหาที่จอดรถ
อาใช่
แล้วก็หรือวางแผนการจราจรว่าเฮ้ยเราต้องเข้าไปตรงนี้นะบางคนไปตั้งแต่ตี 5แล้วนะ
ฮะ
กลัวเข้าไปข้างในไม่ได้ไง
เหรอครับ
เอาบางจุ
อ๋อสำหรับการเคานต์ดาวน์อืม
ดที่ศิลปินเขาดาวเนี่ยต้องไป
จริง
ส่วนคนที่จะสวดมนต์ข้ามปีไม่น่าต้องไปตั้งแต่ตี 5ถึงก่อนพระอีก
ครับ ครับ
น่าจะเยอะไป
เย็นๆก็พอไหวอืมๆ
เย็นแล้วกันแล้วไม่งั้นเพราะถ้าไปเร็วมากน่าจะหลับ
ครับ
ช่วงจังหวะข้ามปีนั้นอาจจะสับประงก
ใช่
น่าจะออกสัก5 โมง 6 โมง
อาประมาณนั้น
6 โมงทุ่มไปแบบไปสวดบางคนเริ่มไปสวดมนต์ทำวัดอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ใครเลือกไปไหนแตกต่างจากที่เราเลือกไม่ได้แปลว่า
อืม ใช่ๆ
เขาเป็นคนอย่างงู้นเขาเป็นคนอย่างนี้
อืม
ชอบไม่เหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ
ไลฟ์สไตล์เราไม่เหมือนกัน
ต้อง
บางคนอาจจะตั้งคำถามว่า แหมทำอย่างนี้มาทั้งปี
อืม
อยู่ๆไปวัดสวดมนต์ข้ามปีคืนเดียวจะเป็นคนดีขึ้นมาเลยเหรอ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
จริง
แต่ถ้าเขารู้สึกว่าอย่างน้อยจำนวนวันหนึ่งที่มันจะทำให้เขาอยู่ในที่ที่เขารู้สึก ดีและปลอดภัย
อืม
มาบ้างเพราะว่าเขาใช้มาแล้วทั้งปี ก็ไปก็ได้ไง
ใช่
มันก็ดีถูกไหมส่วนบางคนที่แบบไปวัดมาทั้งปีแล้วปีนี้อยากไปเขาดาวไปเลย
ใช่ครับ อืม ก็ไป
แล้วก็ใช้สิ่งที่เราเรียนรู้มาจากการอยู่ในวัดอะ อยู่อย่างมีสติ
ใช่ครับ
มองซ้ายมองขวาดูไปข้างหน้าอย่าเปิดอะไรดังมากระมัดระวังของที่อยู่ในกระเป๋าอะไรเงี้ย
อืม ใช่ครับ
ถูกไหมพี่กวางคุณผู้ฟังไปไหนก็ได้ค่ะขอให้คุณมีความสุขและมีสติอยู่กับตรงนั้นที่สำคัญเมื่อไปทุกที่กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยและได้ชื่อว่าตัวเองได้พักผ่อนทำให้ตัวเองมีความสุขเพื่อที่จะเริ่มต้นวันรุ่งขึ้นได้อย่างดีขอให้คุณแบบสนุกกับแผนที่คุณวางค่ะ
ถูกต้อง
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม
พุทโธพุทโธไม่ต้องโทรนะเฉพาะวันพรุ่งนี้พักก่อนนะคะเรามาฟัง เรื่องเขาปัญหาเราเบาไปเลยจริงๆก็เชื่อแหละเวลาฟังปัญหาคนอื่นปัญหาเราจะดูเบาไปเยอะพรุ่งนี้จะมีปัญหาของใครบ้างติดตามได้ตั้งแต่ 3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มนะคะเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มติดตามกันทุกวันพุธกับพุทโธพุทโธค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
สวัสดีปีเก่า ไม่อะสวัสดีปีนี้พรุ่งนี้ค่อยมาสวัสดีปีใหม่สวัสดีตะกวงสวัสดีคุณผู้ฟังเดินทางดีๆนอนดูเพดานอย่างมีความสุขเลือกทำอะไรก็แล้วแต่เอาที่คุณสบายใจสวัสดีค่ะ
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ